สวัสดีสบายดีเด้อจ้าพี่น้องวันนี้ก็เฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่าเด้อจ้าพบพ้อกับสองสาวสายอีกแล้วเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ในเด้อจ้า มื้อนี้ก็เฮ็ดงานเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวสายก็จะมาเฮ็ดหั่นเห็ดหอมเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเห็ดหอมเนาะจ้ะ เห็ดหอมหั่นเห็ดหอมเตรียมใส่กระเพาะปลาหูฉลามเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจหน่อยเด้อ ตอนนี้สาวสายกะ มาทำงานนะจ๊ะ ตอนนี้มาทำงานอยู่เมืองกรุงเนาะจ้าเป็นลูกน้องเขาเนาะจ้ะเนาะ สาวสายก็จะมาเตรียมของเนาะจ้ะพี่น้อง ฝากกดติดตามกดแชร์กด ไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ ส่องสาวสายพาเลาะพาแสบเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้พาเลาะเนาะค่ะมื้อนี้ก็ พาเฮ็ดงานเด้อค่ะพี่น้องว่างๆก็สิพาไปเลาะคือเก่าแหละค่ะ สวัสดีเด้อจ้าสวัสดีเด้อสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ฝากกด Subscribe ให้เด้อ สาวสายก็เพิ่งเปิดช่องใหม่เนาะค่ะทุกคน เปิดช่องใหม่เนาะค่ะกะน่าได้กะขอฝาก นำพี่น้องเพื่อนๆทุกคนในเด้อจ้า ฝากช่องหน่อยๆของสาวสายในเด้อ อันนี้ก็คือเห็ดหอมเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดหอมจะใส่แต่เฉพาะปลากระเพาะปลาหูฉลามเนาะค่ะ เราก็จะ หั่นไว้แล้วก็จะขั่วเนาะค่ะพี่น้อง หั่นไว้แล้วก็เราสิขั่วใส่พริกไทยเนาะ ขั่วเพื่อให้มันมีความหอมเนาะค่ะทุกคน อันนี้เราก็จะขัวเนาะ หั่นแล้วแล้วเราก็จะขัวให้มันมีความหอมเนาะค่ะ ความหอมความนิ่มเนาะใส่ อันนี้เฉพาะใส่หูฉลามกระเพาะปลาเนาะค่ะ เพื่อให้มันมีความหอมความนิ่มความนวลเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเพาะปลาเนาะค่ะ กระเพาะปลาด้วยจ้ะทุกคน รีบกินเดี๋ยวมันหมดฟ้าเด้อ
ตัวมันอร่อยไหม
เดี๋ยวมันจะหมดอร่อย ก็ลองกินดูสิ
ไม่อร่อย
อันนี้คือกระเพาะปลานะคะ อร่อยจ้า อร่อยกินได้หมดเลย อันนี้คือชีวิตการทำงานเนาะจ้ะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้สาวๆในเด้อ นี่ก็คือชีวิตการเฮ็ดงานเนาะจ้ะ การทำงานของสาวๆเนาะ แต่ละมื้อแต่ละวันวนไปเวียนมาอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้อง บ่ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ บ้านเรา หยอกเย้าได้ใจไทย ชื่นใจ เปิดเพลงสงกรานต์นี่ยังบ่ปิดอยู่เนาะ <laughs> สงกรานต์เบิดไปแล้วยังเปิดเพลงสงกรานต์อยู่ค่ะม่วนๆเถอะค่ะ ใกล้สิแล้วแล้วค่ะใกล้สิแล้วแล้วเด้อ ไปว่างกับมาหันซอยสายๆเด้อจ้าพี่น้องฝากเป็นกำลังใจสายๆในเด้อ ตอนนี้สายๆกะ เฮ็ดงานเด้อจ้าพี่น้อง สาวสายกับคนบ้านนอกบ้านนาคือกันน่ะล่ะพี่น้องมาอาศัยอยู่กทมเนาะจ้ะมาอาศัยทำงานอยู่กทมเนาะจ้ะกลับบ้านกับปีละเทื่อปีละครั้งเนาะจ้ะทุกคน ปีละครั้งค่อยกลับบ้านเทื่อหนึ่งเนาะจ้า สาวสายก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะจ้า อย่าสู่ฟ้าวเบื่อเด้อ อย่าสู่ฟ้าวเบื่อสาวสายเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อ มือใหม่หัดทำเนาะจ้ะ มือใหม่หัดทำ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เป็นหยังเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ยังบ่ทันได้เป็นหยังเลยค่ะ ฝากพี่น้อง ฝากเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนเนาะจ้า สาวสายก็เฮ็ดงานอยู่ในห้างเด้อจ้ะ เฮ็ดอยู่ในห้างไอคอนสยามเนาะค่ะ ว่าเพิ่นก็สิเปิดเพลงในนี่ล่ะค่ะทุกคน เปิดเพลงทุกมื้อเนาะค่ะ แต่ช่วงเวลาสงกรานต์เพิ่นก็สิเปิดเพลงสงกรานต์ ช่วงปีใหม่ก็สิเปิดปีใหม่เนาะจ้ะ สาวสายก็เป็นคนบ้านๆ คือกันเด้อค่ะพี่น้อง คนบ้านๆ บ้านนอกบ้านนาคือกันเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็มาเฮ็ดงานเนาะค่ะ มาเฮ็ดงานอยู่เมืองกรุงเนาะค่ะ กทม. เนาะค่ะ ตอนนี้สาวสายก็สิมาขั่วเนาะค่ะ หั่นเสร็จแล้ว หั่นเสร็จแล้วสาวสายก็สิมาขั่วเนาะค่ะ ขั่วให้มันหอม เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็ขั่วเสร็จแล้วเนาะค่ะ ขั่วมันสิมีความหอมความนุ่มจ้ะทุกคน ขั่วแล้วมันจะมีความหอมความนุ่มเนาะจ้ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจหน่อยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อสาวสายช่องหน่อยๆพาเลาะพาแสบเนาะค่ะ ส่วนหลายก็สิพาพี่น้องเลาะเนาะเลาะลมกินลมชมวิวสวยๆเนาะค่ะทุกคน บ่มีเวลากินนะคะบ่มีเวลาแสบเลย มีแต่พาเลาะ ขัวแล้วมันก็สิมีความหอมจ้ะทุกคน
ปิดปวดสามจ้ะ
ขัวแล้วมันก็มีความหอมเนาะค่ะ เวลาเราใส่หูฉลามกระเพาะปลามันก็สิแซ่บ กินแล้วก็สิ มีความแซ่บความนัวความนก เนาะค่ะพี่น้อง
โอ้น้อยเดียว
ฮะ
น้อยเดียว
พาขอให้เป็นยังมันคือหมอได้เลยจ้ะ เฮ็ดยังไงบ้านี้ได้ยังไงแต่น่ะ
สั่งยามากิน รอบ
อยู่หนาพี่น้อง แต่งานจนลืมกินน้ำพี่น้องเอ้ยข้าวก็ยังบ่ทันได้กิน
เจ้าคือบ่ใส่น้ำแข็งเลยค่ะ
ก็กินเบิ่ง นี่ร้อยเก่าๆเลย
อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นสั่งยามากินเนาะ เพิ่นสั่งยามากินยาดีตาเนาะค่ะทุกคน ตาแบบตาต้อเนาะค่ะ เนื้อมันเข้าตาเป็นตาต้อ เป็นตาต้อ อันนี้ก็คือบรรยากาศในห้างเนาะค่ะทุกคน บรรยากาศในห้างของสาวสายเด้อจ้านี่เด้อ ในห้างสถานที่ทำงานเนาะจ้ะ ตรงข้างนี่ก็ ข้างนอกนี่จะสวยงามเลยค่ะทุกคน สวยงามเลยค่ะ
เรียนลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะ
มื้อนี้ก็สาวสายขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ
ขอต้อนรับท่านเข้าสู่เมืองสุขสยาม
ก็ขอกล่าวสวัสดีจ้าสบายดีเด้อค่ะเด้อ
โปรดดูแลและระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของท่านเพื่อป้องกันการสูญหายหวังว่าทุกท่านจะได้รับประสบการณ์สารพัดสุขสนุกแบบไทย
ขอฝากช่องสาวสายหน่อยเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ได้เด้อสาวสายมือใหม่เนาะค่ะเนาะ
ที่เมืองสุขสยามนะ
ไปละจ้า